ผู้กำกับการดังจ้างศิลปินหญิงร้องเพลงประกอบหนังถูกเรียกหนึ่งล้านเหมือนโดนดูถูก แวดวงบันเทิงมีเรื่องราวมีประเด็นร้อนๆให้ตามเผือกกันอีกแล้วเมื่อล่าสุดมะเดี่ยวชูเกียรติ ศักดิ์วีรกุลผู้กำกับหนังชื่อดังเจ้าของผลงานคนผีปีศาจสิบสามสยองรักแห่งสยาม ฝันหวานอายจูบดิวไปด้วยกันนะออกมาโพสต์ข้อความว่า ติดต่อศิลปินหญิงท่านหนึ่งมาร้องเพลงประกอบหนังนางเรียกหนึ่งล้านบาทเฉพาะค่าร้อง เราไปทำอะไรให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจขนาดนั้นหรือพร้อมคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าเข้าใจว่าปฏิเสธแต่อีกท่านบอกว่าไม่สะดวกรับยังดูสุภาพกว่า ด้านคุณชายอดัมหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า โอ้ราคาโหดแท้ครับแต่วิธีการปฏิเสธก็โหดร้ายมากนะครับและปลอพี่มุกแอบบอกละ เคยติดต่อแต่พอดีเขาติดงานครับ